สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง T Garden อีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องก็จะพามาดูวิธีการเผาถ่านไม้แบบโบราณแบบดั้งเดิมกันเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ การเผาถ่านก็มีอยู่หลากหลายวิธีมากเลยนะฮะ แต่วันนี้เราจะพามาดูวิธีการเผาถ่านแบบโบราณนะครับ และขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะทำการนะครับขุดดินนะฮะให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เมื่อเราขุดดินได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเตรียมไม้นะครับ ไม้ที่เราจะทำการเผาถ่านนะครับ เราจะไม่ใช้พวกกิ่งไม้ที่เป็นกิ่งเล็กๆนะครับ เราจะใช้ท่อนไม้เลยนะครับในการเผานะครับ เพื่อให้ได้ถ่านที่มีปริมาณที่มากนะครับ ถ้าเราใช้กิ่งไม้เผานะครับ มันจะไม่เป็นถ่านนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็นำท่อนไม้ของเรานะครับ มาเรียงนะครับ ให้เป็นแนวระนาบเดียวกันนะครับ ให้มันสวยๆเลยนะฮะ ก็ทำการจัดเรียงมันนะครับ ให้มันเป็นระเบียบหน่อยนะครับ และอย่างต่อมานะครับ เราก็จะทำการนำเศษกิ่งไม้เล็กๆนะครับ มาวางเรียงใต้กองไม้ใหญ่นะครับ ที่เราทำการเรียงไปเมื่อกี้นี้นะครับ ฟังดูอาจจะงงๆนะครับ ตอนนี้ผมพูดเองผมก็ยังงงอยู่เลยครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ให้ดูคุณยายเป็นหลักนะครับ นี่นะฮะ หักกิ่งไม้นะครับ แล้วก็เอามายัดๆไว้ที่ใต้กองไม้ใหญ่นะฮะ และอย่างต่อมานะครับ ก็หาเชื้อไฟเลยนะครับ เชื้อไฟในที่นี้ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นพวกเศษใบไม้นะครับ แถวบ้านผมนะครับ ที่มันหล่นๆนะครับ ที่มันรกๆนี่แหละครับ เราก็กวาดมาให้มันเป็นกองนะครับ แล้วก็นำใบไม้นี่นะฮะ มาใช้ในการเผาไฟซะเลยนะฮะ เห็นแล้วเกะกะลูกหูลูกตามากเลยนะครับ ใส่ใบไม้ไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วเมื่อเรานำเชื้อไฟนะครับ เทเข้าไปในกองถ่านพอประมาณแล้วนะครับ เราก็ทำการจุดไฟกันได้เลยนะครับ และในที่นี้นะครับ ผมก็แนะนำทริคเล็กๆนะครับ ว่าเวลาเราจุดไฟนะครับ ก็ขอให้จุดไฟจากใต้กองถ่านนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ อย่าไปจุดข้างบนนะครับ เพราะว่าจุดข้างบนมันก็ติดเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากมันก็จะมักดับนะครับ ผมแนะนำให้จุดใต้กองถ่านดีกว่านะครับ มันจะติดดีนะครับ และจากนั้นเราก็รอนะครับ จนกว่าท่อนไม้ใหญ่จะติดไฟได้ดีนะครับ นี่นะฮะ ท่อนไม้ใหญ่เริ่มติดไฟดีแล้วนะครับ โห ลุกโชนเลย และเมื่อมันติดไฟดีแล้วนะครับ เราก็ทำการกลบเลยนะครับ กลบด้วยดินนี่นะฮะ พอกให้นูนเลยนะครับ ค่อยๆพอกนะฮะ นี่นะฮะ ใช้กระทรงกระเสียมนะครับ ดึงดินขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ จังหวะนี้มันก็จะอุ่นๆนะครับ มันก็จะไม่ได้ร้อนมากนะฮะ แล้วเมื่อเรากลบดินเสร็จนะครับ เราก็ทำการนะครับ รอได้เลยนะครับ รอนะครับ เข้าใจไหมครับ รอนะฮะ รอเป็นเวลา 1 คืนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปเลยนะฮะ หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ทำการกลบดินไปนะครับ พอรุ่งเช้ามานะครับ เราก็ทำการไปแหกดูดินก่อนนะครับ ว่าถ่านเราเผาไหม้หมดหรือยังนะครับ ถ้ามันเผาไหม้ยังไม่หมดนะครับ ก็เผาต่อไปนะครับ แต่ถ้ามันเผาไหม้หมดแล้วนะครับ เราก็ทำการนำน้ำนะครับจากสายยางนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อดับความร้อนนะครับ และเราก็ทำการเก็บถ่านกันได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้มันก็ยังเปียกๆชื้นๆอยู่นะครับ และเราก็จะนำมันไปตากแดดนะครับ ตากแดดอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ เราก็สามารถนำถ่านเราไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ